สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับผมมยราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็นะครับทุกเย็นเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะมาสรุปตัวทีเด็ดราคาไหลนะครับ ว่าวันนี้หน้าเว็บของเราเนี่ยให้ตัวไหนกันมาบ้างนะครับ มีตัวไหนน่าสนใจ มาดูตัวแรกนะครับ วันนี้ลีกแรกนะครับบอลยูโรรอบ 16 ทีมนะครับ ก็มีเตะด้วยกัน 2 คู่นะครับ วันนี้สเปนนะครับก็จะพบกับสวิตเซอร์แลนด์อีกหนึ่งตัวเป็นอิตาลีนะครับเตะกับเบลเยียม ลีกต่อไปนะครับเป็น AFC Champions League ที่เตะกัน 3 ทุ่มนะครับก็มีกัน 3 คู่เลยทีเดียวนะครับ วันนี้ BG ปทุมก็จะพบกับเดอะคองนะครับคาวาซากิฟอนตาเล่ก็จะพบกับยูไนเต็ดซิตี้นะครับส่วนแดกู FC นะครับก็จะเตะกับปักกิ่งกัวอันนั่นเองนะครับตัวต่อไปนะครับวันนี้โคปาอเมริกานะครับก็มีบราซิลที่มีตัวราคาไหลมาให้นะครับ วันนี้อีกหนึ่งตัวก็เป็นปารากวัยบอลใหญ่วันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วน ลีกไอร์แลนด์นะครับที่คุ้นตากันก็มีให้เล่นนะครับ วันนี้เดอรี่ซิตี้ครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงกันนะครับเรามาดูลีกต่อไปนะครับ วันนี้โคปาอเมริกานะครับก็มีคู่บราซิลนะครับที่ตัวราคาเด็ดให้มาแล้วก็ปารากวัยจะพบกับเปรู ส่วนบราซิลเนี่ยจะเตะกับชิลีนะครับราคา 1 ลูกที่ทางโอนเอ็นหาบราซิลนะครับสำหรับตัวโคปาอเมริกานะครับมีราคาไหลให้ 1 ตัวนะครับ วันนี้ที่บราซิลนะครับนอร์เวย์นะครับลีกนอร์เวย์ก็เป็นลีกรองนะครับ ก็ขอข้ามกันไปนะครับ ส่วนใครที่จะเอาไปเล่นนะครับ ก็ดูได้เลยนะครับนี่นะครับราคาไหลที่อาริชุนนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับซองตาน เลนแฮมนะครับส่วนไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับที่ผมพูดถึงกันไปนะครับเดอรี่ซิตี้นะครับแม้ว่าเพิ่งจะสะดุดมาในเกมล่าสุดในรอบ 6 นัดหลังนะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยยังมองว่ายังคงทำได้ดีมากนะครับโดยเฉพาะมีเกมในบ้านที่เหนียวแน่นมากๆนะครับแล้วก็หวังผลได้ ส่วนทางวอเตอร์ฟอร์ดเนี่ยทีมรองบ๊วยนะครับของตารางผลงานก็เริ่มมองไม่เห็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่ด้วยการออกมาเยือนเนี่ยยังดูเป็นรองอยู่พอสมควรนะครับทำให้เกมนี้ผมเชื่อว่าเดอรี่ซิตี้นะครับเจ้าบ้านจะชิงความได้เปรียบในการเฝ้ารังเนี่ยคว้าชัยไปได้นะครับสำหรับวันนี้เดอรี่ซิตี้นะครับมาดูราคานะครับทิศทางก็เห็นได้ชัดนะครับอัตราจ่ายโอนเอ็นหาเดอรี่ซิตี้นะครับได้น้อยก็สมเหตุสมผลนะครับตัวนี้เล่นได้นะครับผมชอบ1ตัวเลยแล้วกันนะครับสำหรับทีเด็ดราคาไหลวันนี้ ส่วนทีเด็ดของผมวันนี้นะครับทีเด็ดของผมวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการโคจรมาพบกันนะครับของทีมยักษ์ใหญ่ที่น่าจะไปเจอกันในรอบชิงเสียมากกว่านะครับเพราะว่าเบลเยียมเนี่ยรอบที่ผ่านมาล้มแชมป์เก่าอย่างโปรตุเกสไปด้วยสกอร์0-1นะครับของทอร์แกนอาซานะครับในขณะทางฝั่งของอิตาลีเนี่ยหืดจับสุดๆนะครับเพราะว่าต้องเล่นถึง120นาทีกว่าจะชนะออสเตรเลียมาได้นะครับราคา เปิดออกมาเนี่ยอันชูรี่เป็นฝ่ายต่อปป-5นะครับแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเบลเยียมนั้นเสีย key man คนสำคัญอย่างเอเดนอาซาและก็เควินเดอบอยในเกมนี้เนี่ยมันจะส่งผลนะครับในผลงานของเขาเนี่ยผมมองว่าประสิทธิภาพในเกมตรงกลางเนี่ยจะลดลงเป็นอย่างมากนะครับลูกากูนั้นโหดเหี้ยมก็จริงนะครับในแดนหน้าเนี่ยแต่ถ้าบอลลำเลียงไปไม่ถึงเขาผมก็ว่าแม่งแทบไร้ประโยชน์นะครับบวกกับอิตาลีชุดนี้มาดีมากๆนะครับเล่นกันอย่างเป็นระบบนะครับแล้วก็สามารถสลับตำแหน่งกันได้นะครับทางตัวริมเส้นนะครับผมดูแล้วผมรู้สึกว่านะครับน่าดูมากนะครับสำหรับอิตาลีนะครับทุกคนสามารถยิงประตูได้แทบทุกตำแหน่งนะครับฉะนั้นเกมนี้ผมขอให้อยู่ฝั่งอิตาลีนะครับมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่านะครับวันนี้อิตาลีนะครับตัวทีเด็ดของผมนะครับเป็นอิตาลีส่วนตัวทีเด็ดราคาไหลเนี่ยผมให้ที่เดอรี่ซิตี้แล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ